ตัวนี้จะเป็นเครื่องปิดถาดแบบกึ่งออโต้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือเราเปิดสวิตช์อ่า power แล้วก็เปิดสวิตช์สายพาน สายพานตัวนี้อ่าเปิดสวิตช์ของไอ้ม้วนฟิล์มม้วนฟิล์มตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ พอมันถึงจุดเซ็นเซอร์มันก็จะหยุด อ่าส่วนวิธีการทำงานก็คือ อ่ามาถึงเราก็เอาถาดใส่นะครับ
ถาดใส่
ครับ แล้วก็ ดันถาดเข้าไปเลย
ดันถาดเข้าไป
แล้วก็ใช้มือโยกเอาเวลาปิดฟิล์มครับ
มือโยก อ่าจะได้เข้า
โอเคทำต่อเลย
เข้าไป โอเค อ้าว จบ
เดี๋ยวเวลานี่ดูก่อน
เดี๋ยวพี่พากันไป